สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์สาวขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถใหม่นะคะ ให้น้องธนงศักดิ์ศรีสงครามนะคะ เดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันนะคะ ว่าเจอพี่ขวัญที่ไหนนะคะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่อีซูซุซอแสงมงคลสาขาโรจนะนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคุณแม่ของน้องนะคะขวัญจะถามว่าเจอขวัญที่ไหนคะแม่
ปกติอ่ะจะเลยไปศูนย์อื่นตอนนี้ก็เลยคิดว่า ดูออกที่นี่ดีกว่านะแล้วก็มาเจอน้องที่นี่น้องที่ทอมงคลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกคุยแล้วโอเคนะบริการก็โอเคแล้วก็อัธยาศัยดีก็เลยคิดว่าออกที่นี่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
และดอกเบี้ยเป็นไงคะแม่
ก็ดอกเบี้ยถ้าไอ้นี่ เคยให้น้องไอ้นี่แล้วน้องบอกว่าพี่อันนี้ดีกว่านะมันจะไอ้นี่น้องพยายามแบบว่า หาตัวถูกให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็หาตัวถูกให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไฟแนนซ์ฟรีเพชรนะคะ
จ้ะ
การรับประกันคุณภาพรถยนต์ของแม่ปกติ 3 ปีจะเลื่อนไปเป็น 5 ปี
โอเคจ้ะ
โลนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ อยากฝากอะไรถึงลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ไหมคะ
ก็อยากฝากบอกว่าถ้ามาออกเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าจะออกรุ่นไหนดีแต่ว่ามันอยู่ที่ความพอใจของเราแล้วก็การบริการของเซลล์ แนะนำในคำที่แบบว่าดีๆให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถูกแพงไม่ว่านะคะแม่เน้นบริการ
ใช่ค่ะ แม่เน้นบริการพูดจาดีแล้วก็อัธยาศัยดีจ้ะ
ค่ะ จ้า แล้วก็ขอบคุณแม่แล้วก็น้องมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอให้รถคันนี้พาขนเงินขนทอง
จ้ะ
แล้วก็เจริญก้าวหน้าการงานนะคะ
โอเคจ้ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ขออนุญาตส่งมอบความสุขให้ลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้าออกรถเป็นตัว ZP เครื่อง 3,000 นะคะ สีขาวมุกค่ะ ปี 2022 ค่ะ แล้วก็มีส่วนลดผู้ผลิตชิ้นส่วนเลยนะคะ 30,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดสนใจ ISUZU ติดต่อสาวขวัญได้นะคะ มือถือและ ID Line 062-4564669 ค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตส่งมอบความสุขให้ลูกค้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ